สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาเล่นพระอภัยมณีนะทุกคนโดยการที่จะเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้เซตที่ อ่าก็คือผมจะบอกว่าพระอภัยมณีมันสามารถจัดเซตได้เยอะมากนะผมก็เลยจัดมาเป็นเซตนี้ทุกคนไม่ใช่เซตมาตรฐานแต่ว่าเป็นเซตที่ผมก็มองว่ามันก็โหดอยู่นะ เออผมก็มีหมวกโล่นะแล้วก็มี รีโว ดาร์กบอทดรอปซูเปอร์ก็คือมีบอทดรอปนั่นแหละนั่นแหละอืมแล้วก็มีกอดลอยฟ้าในประเทศแล้วก็สุดท้ายเป็นพระเอกของเราก็คือ มีดปาซากุระนะทุกคนก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนความสามารถของอ่า พระอภัยมณีกันก่อนนะ ก็มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวก่อน อืมมันก็ไม่ให้ดูนะทุกคน แต่คือมันมีป้องกันการขโมยมาเบิลแล้วก็ไอตัวเนี้ย มันมีให้เลือกนะระหว่าง <coughs> ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม ไอ หนึ่ง มันจะเป็นขังคุก ไอ สอง มันจะเป็น เจาะฟองถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ ไอ สาม มันจะเป็นไอ สลายการยกเว้นอ่ะอืมประมาณนั้นสลายการป้องกันอะไรแบบเนี้ย แล้วก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญวิญญาณน้ำก็คือผีทั่วไปนั่นเองนะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นเมื่อก่อสร้างอาคารสามหลังโอกาส ห้าสิบห้า ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนก็คือแปลนยานดีๆนี่เองนะเมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉันโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทางที่ถูกคูณ อืมแล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้มาเบิลของฝ่ายตรงข้ามหายนะมาดูกันมันจะเป็นยังไงนะทุกคน เราขอเดี่ยวสี่ไปเลยเพราะว่าอยากเจอตัวโหดๆทุกคนถ้าเกิดเดี่ยวหนึ่งนี่นานๆที่จะเจอนะเราก็เลยต้องเดี่ยวสี่ไปเลย ก็มาดูกันว่า พระอภัยมณีปัจจุบันยังโหดอยู่หรือไม่นะ ส่วน costume ของพระอภัยมณีก็เป็น costume ดูดนะผมได้มาจากไอ้ ลูกอมดาวขาวแล้วอ่ะทุกคน ที่มันมาขายอ่ะ โอเค เราก็เจอตัวสายล้มอยู่สองตัวนะมันเขียนว่านาเดียแต่คงไม่ใช่นาเดียหรอกมั้งทุกคนเพราะว่า อืมมิงมิงมาเจอมิงมิงด้วยทุกคน โอ้โหเจอมิงมิงได้เล่นเป็นคนแรกเลยเหรอ มันจะเกินไปเพื่อนแบบเนี้ย เนี่ยมันจะมีป้องกันขโมยมาเบิล กักขังปลดปล่อยแล้วก็ยกเลิก skill เออเราเลือกอันนี้ก็ได้นะ มิงมิงมีอะไรโอเค คือหมิงหมิงอันตรายสุดทุกคนตอนนี้นะ แล้วประเด็นคือ โอ้โห คือใจคอจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เราจะต้องโดนเป็นคนแรกทุกคน แบบว่าดวงไม่ดีจริงๆนะ อย่าถอยหลังก็พอ ให้มันไปด้านหน้า โอเค ถือว่าอย่างปลานีเราอยู่หน่อยๆนะ ทีนี้ถ้าเกิดมันเบิ้ลสิบสองนี่ตุยเลยทุกคน เออ อย่างปลานีเราอยู่หน่อยๆนะ แต่ก็ไม่นะ แต่นี้ เพราะมันมีเมืองอีกเมืองที่มันสร้างมา ใครเป็นคนสร้างให้มันว่าเมเรียว เมเรียวสร้างให้มัน ตอนนี้เหลือแค่เรานะ เฮ้ย แล้วมันโดน อ๋อ ไม่ใช่ ไอ้ ไม่ใช่เรานะ เออ ไม่ใช่มันนะ แต่คนที่โดนก็คือ มันเบิ้ลอีกใช่ไหม หรือยังไง โอเค กอดลอยฟ้าออกหน่อยเถอะเพื่อน มิงมิงก็มิงมิงเถอะ โอ้โห มันกลับมาแล้วทุกคน โล่เราเลยแค่ขั้นเดียวนะ เออ มันไม่กล้ามาหรอก โอ้ มันกล้านะ โอ้โห มันโคตรกากเลยอะ ดักมันไว้ตรงนี้ทุกคน ดูดมา ก็ตกลงไปในนี้ บึ้ง อย่ายิงระเบิดนะ โอเค โอเค นี่ทุกคน ไอเรียกว่าอะไร อันนั้นมันทำงานนะ จะเรียกว่ามีดปลามันทำงาน แล้วหมาเบิ้ลมันไม่เป็นศูนย์ขนาดมันอันนี้นะ หมาเบิ้ลมันไม่เป็นศูนย์นะ ขนาดมัน เออ ขนาดมันเป็นบอทอะ โอ้โห ล้มไปเลยทุกคน เราเล่นไปด้วยเราคุยไปด้วยมันก็อาจจะติดติดขัดขัดนิดนึงนะ บอกแล้วทุกคน การ์ดมันจะโหดอ่ะ มันอยู่ที่ใครถือ เออ มิงมิงก็มิงมิงเธอเมื่อกี้เห็นไหม ตัวเมตาเลยนะนั่น โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน โอเคทุกคน สงสัยตัวที่สองมันจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เอาเร็วๆสิเพื่อน อ่า ตัวที่สองก็เป็นตัวเดิมนะทุกคน หมิงหมิง ตัวที่เมื่อกี้สงสัยจะแค้นเรา โอเค ตอนนี้หมิงหมิงได้เล่นเป็นคนแรกเลยนะ เราจะให้โอกาสหมิงหมิงได้แก้ตัวอีกหนึ่งครั้งนะ โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทีนี้เออเราดูสิ ไอ้ ไอ้นี่เรามันทับกันนะทุกคน เราลืมเปลี่ยน เราควรจะเอาตัวนี้มาเป็นขังคุกแทนนะ หรือโดรน โดรนการเดียน ไม่ใช่โดรนการเดียน โดรนดีเจอ่ะยิ่งดีเลย แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราต่อให้หมิงหมิงก็แล้วกัน หลบอยู่ตรงไหนก็โดนนะเพื่อน บอกแค่นี้เลย คีมูลบ้าง ไม่ใช่คีมูลดีดีก่อน แล้วก็คีมูล เอา กลัวพื้นที่มันขนาดนั้นเลยหรือ ทีนี้เราจะเลือก เลือกสไลด์แล้วกัน ที่จริงเลือกขังคุกได้ แต่ถือว่าต่อให้มัน เราโหดเกินไป ตกตรงนี้ทุกคนอย่าไปกลัวมัน เป็นยานร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วางตรงนี้เลย ตัวที่หนึ่ง อืมโดนทั้งสามตัว เนี่ยโดนมีดปลากระจายอย่างโหด ไม่ใช่มีดปลากระจายเขาเรียกว่ามีดปลาเรียกเออ ถ้าถ้าเลือกขังคุกนี่คือจบไปนานแล้วนะ แต่คือสงสารไม่ใช่อะไรหรอก เอามิงมิง มิงมิงของพี่โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่แหละ อันนี้ส่งของมีดปลาผมจะบอกให้มันโหดขนาดไหน นี่ใช้คุกกี้เลยทีนี้ จะโหดเกินไปละ ชนไปอีกหนึ่ง มิงมิงก็มิงมิงเถอะเพื่อน ต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว มิงมิงก็มิงมิงเธอ ขนาดต่อให้นะเนี่ย เออเดี๋ยวเราเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าเรา ต่อให้เยอะเกินละ ไอเราเปลี่ยนเป็นอะไรดีอะ เปลี่ยนเป็นอะไรเมื่อกี้เราโดรนเออโดรนสาเหตุที่ผมคิดว่าโดรนดีเจอ่ะมันดีตรงที่มันมีขังคุกด้วยนะทุกคนมีขังคุกยังไม่พอแล้วมันมีเมืองมันสร้างให้เราด้วยอ่ะ คือแบบว่าถ้าเกิดเราไปเจอปุ๊บใช่ไหม เจอฝ่ายตรงข้ามที่มันเล่นก่อนเราอย่างเงี้ย แล้วแบบ มันก็สร้างเมืองเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วโดรนมันออกก่อนอ่ะเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยคือตกเมืองตัวเองปุ๊บ ลุ้นดูดลุ้นดูดเสร็จแล้วก็ สร้างผีสร้างผีเสร็จ อืมแล้วก็ทอยผ่านทอยผ่านแล้วก็ดูดสาบอะไรไปโอ้เป็นอะไรที่ดีจริง โหดนะพระเนี่ย อ๋อแต่อันนี้น่าจะโหดทุกคนเจอแต่ เจอแต่ตัว ล้มละลายโอ้โหผีเสื้อผีเสื้อก็มาเมียของพระมาแล้วแต่นี้ เราได้เล่นเป็นคนที่เท่าไหร่คนที่สี่อีกแล้วเหรอ ขออย่ามีกุหลาบ โอเคโอ้โหแต่เซตน่ารักมาก แต่นางผีเสื้อนี่ประมาทไม่ได้นะ อ่าจะบอกว่ายังไงดี เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทุกคนว่ามันเล่นยังไง ทีนี้ก็ไม่มีใครสร้างแลนด์มาร์คให้เราเลยนะ เราจะ เอาตรงนี้ก็ได้สงสารเขา ถ้าขังคุกอีกนี่คือแบบน่าสงสารมากเลยอะ แรงยานร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ตรงนี้ ดูดไม่ถึงไม่เป็นไรนะ กำจัดนางผีเสื้อกับพระก่อน คู่ผัวเมียคู่นี้ ไม่เบิ้ลด้วย เอาทำไงดีทีนี้ ทีนี้คือไอ้สองอย่างนั้นไม่ออกเลยทุกคน ไอ้มีดปลาเรียกไม่ออกเลยนะ ดอกออกไหม ดอกไม่ออกเหรอ ทีนี้เราก็ตก กดผิดนะ ช่างมัน มันไม่มีไอ้นี่ ทีนี้ลุ้นดอก อ๋อ เราไม่มีดอกแล้วตอนนี้ เออ มันไม่มีก่อลอยฟ้าดีหน่อย ชน เออ ดีหน่อยนะ คือเมื่อเราไม่มีดรอป เราควรจะมีดรอปด้วยทุกทุกคน เปลี่ยนจากโดรนมาเป็นดรอปน่าจะดีนะ เอาคู่ผัวเมียฆ่ากันเอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ไอตัวนี้ลูก จี เอ็ม เป็นลูก จี เอ็ม เหรอเพื่อน อย่าคิดว่าฉันจะไว้ชีวิตนะ แม้ให้ แม้ว่าจะเป็นลูก จี เอ็ม ฉันก็ไม่ ปราณีนะ บอกแค่นี้แหละ ลูก จี เอ็ม ก็ลูก จี เอ็ม เถอะ ฉันไม่ปราณี ฉันบอกแค่นี้แหละ ถ้ายังไม่ยอมก็จะโดน แสดงว่ายังไม่ยอม ยอมไหม มาเบิ้ลเหลือศูนย์นะ โดน อย่าคิดว่าเป็นลูก จี เอ็ม แล้วฉันจะปราณี เนี่ยออกอีกแล้วทุกคนเห็นไหม อืม เป็นยังไงล่ะ สักตาโหดเกิน วันนึกว่าไม่ได้เล่นแล้วทุกคนกว่าจะได้มาเล่น แต่นี้เจอแต่ตัวกระโปกนะ แต่ก็อย่าประมาทเลยทุกคนมีลูกรักของ จี เอ็ม ด้วยนะ อืม เห็นทีเราต้องกำจัดนางทีมูลก่อน ตัวที่น่ากลัวที่สุด แต่ก็ถือว่ากระโปงมากถ้าเทียบกับ พระอย่างเรานะ มาเลย มาเลย อยากทำอะไรก็เชิญเลยจ้า เราเล่นคนที่สองแล้วเนี่ย ขอขังคีมูลได้ไหมเนี่ย ขังก่อน อยากขังคีมูล โอ้ยทอยสิบสองไม่ได้ ทีนี้แปลนยานต้องออกแล้ว โอ้โห แปลนยานไม่ออกทุกคน ทำกันได้ลงคอ แต่เราไม่ต้องกลัวนะทุกคน เรามีการขโมยมาเบิ้ลอยู่ เอา ทีนี้ต้องโดน ทีนี้วันเทิร์นคิวเลยนะทีนี้ เดี๋ยวเรา drop ไปอีกทีหนึ่งทุกคน หวังลมๆแรงๆว่ามันจะ drop นะ เออ โดนทั้งสามตัวเลยเป็นยังไงล่ะ ควีนมาก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย ติดหนึ่งกุหลาบ เอาดอกกุหลาบแม้จะไม่ใช่วันวาเลนไทน์ก็จะโดน เอาไปอีกหนึ่งดอก เอาไปอีกหนึ่งดอก แจกกุหลาบเป็นว่าเล่น อ๋อ คีมูลยังไม่เอานะ แต่คีมูลไปก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย เอาไปอีกหนึ่งดอก สร้างไว้ตรงนี้ สร้างไว้ตรงไหนดี โหดเกินอ่ะ ไม่รู้จะสร้างไว้ตรงไหน สร้างไว้ตรงไหนก็ตุยหมดเลยอ่ะทุกคน สงสาร ลูกรัก จี เอ็ม มาก ไอตัวนี้ก็ ไปหวันต่อ ฉันขอโทษ ยอมดีๆไหม อีกสักตาคนอีกสักตามันเกิน เจอแมเรียลซะด้วย เอาคนเล่นเป็นคนแรกก็แล้วกันต่อให้ตานี้ มีพี่โครไนกี้แต่ละตัวตึงๆทั้งนั้นเลยตานี้ โตโต้ซ่า อืม เราจะต้องวนมาก่อนนะ เอา ไม่ทันอะไรก็ลงคุกแล้ว พี่โครนะ พี่โคร แมเรียวเหรอ ถ้าแมเรียวมันเล่นเป็นนะทุกคน มันจะ มันจะคลุมสีก่อน ใครพูดวะ โดน ใครมีโดน ยอมรับมันดีๆ เออ โครเหรอ ไนกี้ก็มี ไปสิ เออ เราเลือกอันนี้นะ โอ้โห ก่อลอยฟ้ามาทำงาน แต่แรกมันยังไม่ทำอะไรทุกคน ไปตกแมงกะพรุนจะตกอะไรก็ตกไป ทีนี้เราต้องออกนะ เปลี่ยนยานเท่านั้น ตอนนี้ สร้างไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน หวังลงๆแรงๆว่าถอยหลังจะออก โอเค มานี่ ใครโดนบ้าง พี่ครูโดน โอ้ยเสียดายไม่โดนทาสีทุกคน หลุมดำไม่ออก หรือว่าออก ไม่ออกจริงด้วย แม่เลี้ยวต่อ โดนหน่อยเถอะ โอเค ใครมีสลับหลุมวะเนี่ย อย่าให้รู้นะ ส่องก่อน ไม่ใช่ อีกตัวนี้แน่ เออ ไอตัวนี้จริงๆด้วยทุกคน หนังเมเลี้ยวหนังตัวดี แต่ก็ไม่เป็นไร มันดูสีอยู่ตอนนี้ หินที่จะทำอะไรไม่ได้มาก มา ตกเลยไปชนเลยเพื่อนชนเลย เอาบอกให้ไปชนก็ไม่ไป เอ๊ะ แล้วคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้ฉันบอกแล้ว จะมีการทาสีหรือไง ที่ถึงได้ซ่าขนาดนี้ โดนไปอีกหนึ่ง เอาดอกกุหลาบอยากได้ดอกกุหลาบก็ไม่บอก ไปหวันแล้วหนึ่ง เอาไปเถอะลูก ยังไง ยังไง จะกลับตกเมืองตัวเองเหรอ อ๋อ กันไว้ก่อน โอเค ก็ถือว่าเป็นการช่วยกันทำอาหารกินดี เอา สวยแล้วไม่ออก เอา ยังไง ยังไง จะไปชนแมงหรือ เอ๊ะ ตกไปเลยนะทุกคน ผีมันจะออก เอ๊ะ เราติดดอกกุหลาบแล้วเนี่ย เราติดดอกกุหลาบเฉยเลยทุกคน ต่างคนต่างติดดอกกุหลาบ ทีนี้สวยละ เห็นที่เราจะต้องหนีก่อน เราลืมไปเราไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายใดๆเลยนะ ขอบคุณเออ ขอบคุณเราด้วย สงสารไนกี้มาก โอ้เรา เราพลาดไปได้ยังไง โอ้ป้องกันการขโมยมาเบิ้ลไม่ออกเลย วางผีก่อนทุกคนตอนนี้ เก้า เบิ้ลโหดเกิน โดนอีกแล้วอ่ะ ไม่หลาบไม่จำนะไนกี้ มันมีขังคุกไหม มี มีหมวกกับแมงกะพรุนด้วยนะ ถ้าเกิดเราโดนขังคุกนี่ตุยเลยทุกคน ทำอะไรไม่ได้ติดดอกกุหลาบอยู่ ประมาทไปนิดนึง เมืองใครวะสีเขียว กู้ครับ เอาเราตุยเฉยเลยทุกคน โอ้โห ดูมันเยาะเย้ย เท่าที่เห็นก็น่าจะเอาไอ้ผีนี่ออก